Happy birthday to you
ว้า
Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday
ว โอเลี้ยงยังไม่นอนอีกเหรอ
เออสั่น บอกอย่าทำอะไรก
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
ู
<laughs>
ฝืนใจเหรอลูก
พี่นุ่นเขา
ใครแกล้ง
ไปจับค้างคาวมาทำไม
<laughs> บูลลี่
โอเลี้ยงต้องรู้สึกแย่แน่เลยใครแกล้งโอเลี้ยงบอกนุ่นมา โอเลี้ยงกลางปีกเดี๋ยวก็ไปทานหน้าตู้เย็น ป้าเฮ้ย แพทบูลลี่โอเลี้ยงฟ้องเอ้ยใครบูลลี่โอเลี้ยง เปิดไมค์เปิดไมค์เดี๋ยวนุ่นขออนุญาตเปิดไมค์ใน
เออ
Discord กับเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆเขาเล่นวาโลกันแหละเนาะไม่ได้มารอ birthday อะไรนุ่นหรอก
รอ
ใช่ไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวนุ่นเข้าไปดูหน่อยละกัน จริงเขาไม่น่าจะมา birthday อะไรนุ่นเขาน่าจะเล่นวาโลแล้วเรียกมาคุยเฉยๆอายุก็หน่อยละกัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฟ้องฟ้อง
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะมีเค้กด้วยอ่ะ
ไม่นี่คือเค้ก
เมื่อกี้นุ่นกินอร่อยเลย
โอ้ย
เออ
นะ
ไม่นะนนฝืนใจอยู่ค่ะ
เค้กแหว่งไปแล้วพี่นุ่นแอบตักไปกิน
จะบอกนุ่นว่า ตอนแรกเทียนมันไม่ใช่แบบนี้นะ
เทียนมันเป็นไงอ่ะ
เฮ้ยคุณ
แพทเอาเทียนอื่นปักนะแต่แพทลองย้อน
เทียนอะไรอ่ะ
นี้เอาเทียนนี้ขอเทียนนี้จริงๆคุณ
กลับไปดิ ลองลบสี
อยากดูอ่ะ
อย่าใส่ร้าย
ส้มที่เป็นลายออกสิ
คุณใส่ร้ายผมเหรอ
ทำไมอ่ะเทียนตอนแรกเป็นไงอ่ะลักษณะ
ใส่ร้ายผม
เทียนเป็นสีเหลืองเนี่ย
เทียนเป็นสีเหลืองโอ้ย
อาจจะเห็นภาพไม่ชัดลองเทสีเหลืองลงไปสิ เทสีเหลืองลงมาเทียน
มันทำไมมันก็แค่เค้กไงเอ้ยมันก็แค่เทียน
โอ้ใช่เลยอ่ะเทียนถวายอ่ะเทียนถวายเลยเนี่ย
เทียนพรรษา
เออเทียนพรรษาไหว้พระเลยอ่ะ
และนอกจากนี้แพทก็ยังเติมเชอร์รี่ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำตัวนุ่นไว้ตรงข้างๆเทียน
เออเปิดเสียง
ปีกซ้ายและปีกขวา
โอ้ สองทำไมเค้กอันนี้แปลกจังทำไมมีเชอร์รี่สองอันเองแล้วแบบอยู่ข้างๆซะด้วยนะ
ก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหนเดี๋ยวมันบังไง
อันนี้
อ๋อเดี๋ยวมันบังใช่ไหม
เออ
อันนี้เชอร์รี่ห่างกันน่าจะเป็นเมล็ดตองลูกหมาก
มันดูดิไม่ใช่ผมเลยเห็นไหม
อุ๊ย อ๋อช่องแชทคือแม่นด้วยนะมีคนพิมพ์ว่าเทียนรูป แม่นนะพิมพ์ก่อนที่จะวาดด้วยนะเก่งมากน่ารักขอบคุณสำหรับเค้กวันเกิดค่ะ
เริ่ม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 
เอ
อันนี้เค้กรสอะไรอ่ะ
BM ป่ะ
น่าจะฟอร์ด
นึกว่าเบนซ์
อืม
รถตุ๊กตุ๊ก
อยู่ที่ว่าอยากได้รถแบรนด์อะไร
อยากได้เป็น BM อ่ะ BMX อ่ะ
BM
โอ้โห เอากี่คัน
ไฟน้อยอ่ะไฟน้อย
อยากเล่นท่า
เพิ่มเสียงทุกคน อยากเล่นท่าชอบมากเลยท่ายาก
อ่าเราต้องเข้าวิธีการใช่ไหมเราเข้า
โอ้ย
นี่ปรับเสียง
นี่ไงให้สเก็ตบอร์ด
เอาไว้
วิธีการ
อุ้ยทุกคนเรียก
บึ้นบึ้นพี่นุ่นอยากได้รถ
ทุกคนเรียกนุ่นมาดูรถพิเศษนะคะทุกคน
เริ่ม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 
อ่ะ
อุ้ย
ปิดไฟปิดไฟ
อ้าวอุ้ย อะไรอ่ะมีอะไรกันหรอไหนไหนดูสิ
ชอบแบบปิดไฟหรือเปิดไฟ
<laughs> หมายถึงแบบว่าการ live stream ใช่ไหม
ไม่หมายถึงการอวยพรวันเกิดจุดเทียนบนเค้กเนี่ยจะต้องปิดไฟหรือเปิดไฟ
อ๋อ เอาชอบแบบปิดไฟอ่ะชอบแบบปิดไฟ
อ๋อโอเค
อืม
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวปิดไฟปิดไฟ
อ่าปิดไฟก่อน
อ่าปิดไฟ
อ่า
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวไป
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to เชอรี่นุ่น จุกรูอ้าว
จบแล้ว
เอา
อ่ะ
เอา เอาพอร้องเพลงเสร็จปุ๊บมีคนออกดิสเลยอ่ะ
<laughs> รับไม่ได้
มีอวยพรเริ่มที่คนอายุเยอะสุดก่อน
นะคะ
ผู้อาวุโส
แพทแหละ
ใช่ปีนี้หนูอายุ60
ก็เล่นเอะอะทุกวันเป็นวันเกิดอะ
สิบแล้ว
ทุกทุกทุกวันเป็นวันเกิด
ใช่
ทุกทุกวันคือวันเกิด
มีคนอวยพรวันเกิดทุกวันเลยขอให้พี่นุ่นมีความสุขมากๆขอให้สมปรารถนาทุกประการเงินทองไหลมาเทมาน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปครับ
เอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> น่ารักขอบคุณค่ะ
ต่อไปน้องก้า
ผมเหรอ
ใช่น้องก้าแก่กว่าพี่
อ่า อ๋อเหรอโอเคครับ
<laughs> แต่เรียกน้องนะ
ก็ happy birthday นะครับพี่นุ่นก็ขอให้
เอ้ย
พี่นุ่น สวยๆมีเงินใช้
อุ้ย
นะครับ
เย
นั่นแหละ
้
คงไม่มีอะไรจะพูดคงมีก็พูดแค่นี้ครับ
เอ้ยขอบคุณครับน้องก้าเย่ไว้มีโอกาสมาเล่นวาโลด้วยขอบคุณครับ
ครับครับผม ได้เลยครับพี่
เย
เย้
ต่อไป้ พี่เคียว
ก็ สุขสันต์วันเกิดนะนุ่นขอให้นุ่นเป็นนุ่นแบบทุกวันนี้ตลอดไปมีความสุขแค่ไหนก็มีความสุข
อุ้ย อุ้ย
เท่านั้นหรือเพิ่มขึ้น
อ้าว
หืมอะไรนะ
มัน
ก็ไม่มีความสุขเพิ่มไปกว่านี้แล้วเหรอ
<laughs> ก็คือจะไม่มี <laughs> ทุย
ทำไมยิ่งฟังมันยิ่งแปลก
<laughs>
ขอให้แบบนุ่นเป็นนุ่นอย่างเงี้ยเสมอไม่เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีและเปลี่ยนไปในทางที่ดีๆมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามา ขอให้
อืม
สมหวังในทุกๆสิ่ง ทั้งการงานการเงินมีเงินไปกินของอร่อยเยอะๆ
เย
ของที่อยากกิ้นน่ะกินให้มันหมดโลกไปเลย
เย้ ชอบคำอวยพรนี้ทุกคนจดไว้
อ่า ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันไม่เป็นหัวใจ
อุ้ย
เนาะ
ไม่เป็นทุกอย่างเลยเพื่อที่จะได้อยู่กินของอร่อยเยอะๆ
อ๋อไม่เป็นโรค
มะเร็งด้วยมะเร็งด้วย
โดยที่ ไม่เป็นมะเร็งด้วย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เย้
เย้
นัดมาพอดีเลยอ่ะคุณนัดต่อ
ใช่แล้วนั้นเอาเน็ตมือถือมาเน็ตบ้านล่มล่มไม่จริงจังจริง
<laughs> ไม่นะรู้จังหวะซะด้วยนะ
ใช่แล้วรู้จังหวะก็ขอให้รุ่นมีสุขภาพแข็งแรงงานการเยอะๆแล้วก็มีคนที่ใช่คนที่ชอบเป็นหลักเป็นแหล่ง
เฮ้ยผมว่าแปลกๆนะ
เอ๊ะ <chuckles> ไม่หมายถึงว่ามีแบบว่า
ศิลปินเหรอศิลปินอะไรอ่ะ
มีศิลปินที่ชอบแบบว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ favorite แล้วก็แบบรวมถึงคนข้างๆกายที่ดูด้วยไงดูแบบดู
โอ้ย
อื
ศิลปินพร้อมกันอะไรอย่างงี้
ม
อืม
จะได้
อุ้
ไม่ค่อยชอบศิลปินนะ
ไม่ให้นุ่นเหงาไง
ย
ดิยากจัง
โอ้
เฮ้ย นี่ขนาดไม่ชอบ
ยากเลยนะเนี่ยนี่ขนาดไม่ชอบ <chuckles>
<laughs>
นั่นแหละแล้วก็ขอให้เงินไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงด้วยครับกินแต่ของอร่อยเยอะๆแล้วก็ยิ้มบ่อยๆยิ้มให้ตัวเองบ่อยๆนั่นแหละครับ
เย้ เย้
ยิ้มค่อย
ขอบคุณครับ
นี่
ๆได้แต่ยิ้มค่อยๆ
ยิ้มค่อยๆใช่แล้ว
เย
เย
อวยพร
้
้
โอ้ยพรนี่เน้นมากเลย
<chuckles>
<laughs>
คุณเป็ดเหลืองอวยพร
Fraud PORN
ก็ Happy Birthday นะคะนุ่นขอให้น้องมีความสุขมากๆแล้วก็เป็นที่รักแล้วก็เป็นคนที่น่ารักของทุกคนแบบนี้ไปตลอดเลย
เย้ เอ้ย
ก็ขอให้น้องสมหวังกับสิ่งที่น้องตั้งใจไว้ในทุกๆเรื่องเลยนะ แล้วก็
เออ
มีเงินมีทองเอาไว้ไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่ชอบ สักวันหนึ่งเขาจะมองเห็นแล้วก็ส่ง mini heart มาให้นุ่น
เฮ้ ย อุ้ยฟินฟิ
เฮ้ย
เพียง
น
สักวันเขาจะมี
พูดอย่างนี้ฝัน
เพียง
ใจ
ดีแล้ว
ขอให้พี่แดนส่ง mini heart ให้นุ่น
โอ้โห
ไม่
จีจี
<laughs>
<laughs> อ่ะให้ให้ให้
ทุกคนมีเรื่องฟ้องด้วยพี่ออยเมนพี่แดน D2B เหมือนกัน
เฮ้ย
<laughs>
แย่งชิงเหรอ
ใครๆก็
ใช่แย่ง
ยังชิง
ชอบ
ชิง
ขอบคุณค่ะ
Happy Birthday นะคะ
เย
มีความสุขมาก
้
เย
น่ารัก้ขอบคุณครับทุกค
Happy birthday to
น
เฮ้
you จับเฮ้ย
ย Happy birthday to you
รู้อยู่
จับเฮ้ยโบ
เย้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 อุ้ยมีคำถามเรามาสังเกตนะเนี่ยทุกคนมาสังเกตรูปโปรไฟล์ใน
ไม่ครับ
Discord เรานะคะก็คือเป็นแก๊งเพื่อน นะคะเป็นแก๊งเคโลโลเนาะแล้วสีเหลืองๆนี่คือเป็นสมาชิกใหม่ใช่ไหม
คูรูรู
เป็น DLC
เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้า
เรามีเป็ดในหมู่กบนี่มันฟอกฟอกดักนี่
บอสลับ เป็นบอสลับ
ฟอฟอ
<chuckles>
มีแต่กูดกูดดัก
ตามหาว่าใครเป็นเป็ดที่แฝงตัวมา
เฮ้ยจริงๆแก๊งพวกคุณมันมีห้าตัวละครไม่ใช่เหรอ
ใช
ใช่
่
ใช่
ก็พี่ออยไง
มันขาดตัวเหลืองนี่ไงเหลืองเหมือนกัน
เออใช่มันยังขาดอยู่
เออว่า เออสีเหลืองนี่กูรู้มันกลายเป็นเป็ดแล้ว
ใช่
กลายพันธุ์
คุณ
กลายพันธุ์น่ะ
ใช่ แล้วคือน้องก้าก็เป็นฟูยุกิ
โอ้โหท่านฟูยุกิ
เชอรี่นุ่น XXX ด้วยค่ะเป็นไงน่ารักไหมทุกคนช่องแชทน่ารักไหมเค้กวันเกิดจากเพื่อนๆแก๊งปริญญาเอกน่ารักไหม
คุณผู้ยุกิ ต้องมี XXX เลยนะ
มีเค้กด้วยนะคะนี่เป็นเค้กพรีเมียมนะบอกเลยสั่งทำร้านไหนก็ไม่เหมือนน่าจะมีร้านเดียว
ไอยพี่นุ่นเป่าเค้กแล้วยังอะ
เดี๋ยวเป่า
อ่ะ ปิดไฟอ่ะปิดไฟปุ๊บร้องเพลงเสร็จแล้วด้วยอวยพรเสร็จแล้วเหลือเป่า
ไปเป่าเค้ก เหรอ เทียนแปลกๆนะหนูก็ว่าเหมือนกันพี่ป๊อกเทียน
ยังไม่เปิดตั้งแต่
เอ้ยนุ่น
แปลก
ร้องเพลง
ขอพรก่อน
ๆขอพรก่อนเหรอ
ใช่หลับตาขอพร
ขอรหัสหน่อย
นะ
ขอโค้ดลับแบบว่าเหมือนพวกไลฟ์โค้ชในการใช้ชีวิตดีๆอะไรอย่างนี้
<chuckles> อ๋อ
<laughs> ขอพรขอพร
คิดดีไม่ได้เลยพี่
<laughs>
<laughs> ขอตั้งใจตั้งใจ
ยังไงยังไงตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน
อธิษฐาน
สาธุอวยพรเสร็จแล้ว
โอเคเป่าเทียน
โอเคเป่าเค้ก
ทำเสียงเป่า
เป่า
โอ้โห
โอ้ทำไมมันไม่ดับอีกอะน้ำลายไปแล้วน่ะ
ลบเทียนลบเทียนเฮ้ยโหไฟแรงมาก โหน้ำลาย
โอ้ย
ขอเติมน้ำลายด้วยนะ
โอ้ย
รู้สึกถึงได้ถึงน้ำลายอ่ะจริง
โอ้โหไฟมันแรงจังเลย
โอ้ยมันมีแต่
ไม่ไหววะ
เป่าอีกรอบเป่าอีกรอบ
น้ำลายออกไป
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไฟจะดับแล้วไฟ
โอ้โห
ไฟดับแล้ว
จะดับแล้วเหลือครึ่งนึงครึ่งนึง
จุดใหม่
ฮาฟู ฮาฟู
อีกนิดนึงอีกนิด
โอ้ยยังดับไม่หมด
ฮาฟู ฮาฟู
โอ้ยยังเหลือยังเหลือ
ฮาฟู ขออนุญาตเป่าเทียนนะครับ ขออนุญาตทำลายเทียนนะครับ
น้ำลาย
เอานี่มันเป็นเทียนเป่าไม่ดับนี่
โอ้โห
เออยังเหลือยังเหลือ
โอ้ย
เอาโอ้โห
ประกายมันต้องมีประกายไฟขึ้นมาอีกรอบนึง
อ้าว อ้าว อ้าว
มันไม่ดับ
ปรากฏว่าการเป่าครั้งนี้มันทำให้ไฟรามเค้ก
โอ้ย
คนเป่าเป็นลมคนเป่าเป็นลม
โอ้ย โอ้ย หนักเลย โอ้ยเหนื่อยแล้ว ปล่อยเลยปล่อยให้เค้กมันไฟแรงเลย ปล่อยไฟไหม้เค้กได้เลยทุกคน
อันนี้เค้กหรือกล่องกระดาษ
เค้กต่อยตึง
<chuckles> แค่ต่อยตึงเลย
ไปต่อยตึงฮาฟูแล้วก็ยังไม่ดับ
ดับแค่เทียนนะแต่ไฟบนเค้กยังไม่ดับ
โอ้ไฟหายไปแล้ว เย
เย
เย้
้ ขอบคุณครับน่ารักอุ้ยแล้ว
ใช่
ใช่
ไม่น่าเชื่อเนื่องด้วยเป็นวันเกิดนุ่นทุกคนก็เลยจะเล่นเกมกับนุ่น
วาโล
เออพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าอะดิ
เออใช่พวกนี้ต้องเช้าดิ
โอ้ยโห อยู่ๆก็ตื่นเช้าเลยเหรอ
อะไรนะนุ่นจะเล่นวาโลเหรอ
โอ้โห
โอ้เล่นเล่นเลยเล่นเล่น
โหหนักเลย อุ้ย 6 คนเหรอดีซิตอะภาค2กำลังจะมาเลย
เสมอนะ
เราต้องเล่นภาค 1 ซ้อมไว้ก่อนไหม
เออว่ะดีซี
เอ้ยมันแบบว่าเน็ตมันแหลกๆไงไม่รู้ว่ะ
มันไม่มีเกม
เออแต่เน็ตนั้นไม่ดีเดี๋ยวยิงไม่โดน
เน็ต
เออมันปิงอ่ะ
เหรอจะอยู่เน็ตก็ปิงเลยเหรอ
ใช่เหรอขอ
อืม
ไม่มี
เหรอ
ละล่มเลยไม่ได้ไป
เกมไม่มีเกม
ไม่มีเกม <laughs> เกมฟรีเกมฟรีเฮ้ยกูดกูดดักไง
โอ้โห
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
เอ๊ะสัญญาณขาดหรือเปล่าวะ
เงียบทำไม
เอ๊ะสัญญาณขาดหรือเปล่าไม่ค่อยมั่นใจค่ะทุกคนอยู่ๆ Discord มันเงียบไป สัญญาณขาดเนาะสัญญาณขาด6คนเหรอวิ Project Winter
หนูว่านะให้พี่นุ่นใช้เวลากับช่องแชทดีกว่า
อ้าว
เออเขาอวยพรยังไม่เสร็จไงเรา
โอ้ อ๋อเป็น
เออใช่
ก็จะมา
ห่วงอ๋อเป็น
ใช่เป็น
อวยพรไง
ห่วง
ห่วงเดี๋ยวไม่ได้นอน
เป็น
เออใช่ใช่
เดี๋ยวซีรีส์เดยาว
อ๋อ
เรารบกวนเจ้าภาพแค่นี้แหละ
เออ
เออ
อันนี้คือไล่
แปลกๆอันนี้แค่บอกว่าแบบอยากให้ใช้เวลากับทุกคนไม่ได้ไล่เนาะ
ใช่ ใช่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 
โอ้งี้นี่เองโอ เคโอเคเอาไว้ค่อยนัดเล่นกันใหม่เดี๋ยวไว้เราไปนัดกินข้าวย้อนหลังของแพทเดือนหน้าก็ได้เราว่างก่อน
ย้อนหลังนู่นเลยปีใหม่
ได้ย้อนหลังได้เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้ปีใหม่
ไปกับพี่ออยก่อนขอบคุณนะคุณทุกคนนะขอให้สิ่งดีๆที่ทุกคนอวยพรย้อนกลับไปหาทุกคนเช่นกันดีใจที่
เอ
เย
ได้เป็นเพื่อนกันไป้ตลอดเลยขอบคุณค่ะขอบคุณ
อ
เย
เ
มากๆขอบคุณ
้
อ
แพทขอบคุณ
เย
เพื่อนกันตลอด
น้องกาคุณเคียว
้
ไป
คุณพี่ออยคุณนัทขอบคุณมากๆเลยนะ เลิฟๆบ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครั
าย
บ
บ๊ายบาย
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 เจอกัน
บา ยเจอกัน
เจอกันครับฟู
บ๊ายบาย
ฟู อ่า อะ
อันแน่
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
อุ้ยเกือบละเกือบหลุดละ
กับรุดแล้วรุดละ
เกือบละ ใช่
โอเคโอเคบ๊ายบายเจอกัน
เอ้ย
ฮันเนี่ยอยาก
ยัง
อะ
อืม
อะ เอาไม่มีก๊อกสองอ่ะ
เอ้
อันนี้
ย
แอบมองอยู่นะหน้าประตูเห็นประตูเปิดนะ
แน่
นั่นแน่ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะโอเคขอบคุณนะทุกคนน่ารัก
ปิดประตูให้ด้วย
นะ
เลยครั้ง
นะ
โอเค
ล็อกให้ด้วยนะคะล็อกให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวล็อกแล้วนะล็อกประตูเจอ
<laughs>
โอ้โหคนในห้องออกไม่ได้
กัน
ฮันเน่
ยัง
ยัง
อ๋อ
ยัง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 บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
าย
ย
บ๊ายบาย
อันแน่
เอ้ยยัง
ยังยังยัง
ยัง
ไม่กล้าขยับไม่กล้าขยับ
ยัง ยัง
ไม่กล้าขยับเลย ขยับได้ยังอะ
ไม่มีใครกล้าพูดอะไรเลยทีนี้
ผมขอโทษเน็ตดี
ไม่ไปแล้ว
เย
ผมขอโทษผมขอโทษ
้ สุขสันต์วันเกิดทุกคนนะคะ
ครับ
ใช่แล้ว
เกิดมาก็เดินได้7
หรือว่า
ก้าวเลย
ฮะ คุณนะ
สังสายสลายกัน
รู้เรื่องคนนี้จะคุณ
<laughs>